สวัสดีครับ B3B Fishing ครับ วันนี้นะครับ ผมจะพาไปชม ภาพ บรรยากาศนะครับ ที่บ่อแล้วก็ พาไปชม สุภาพสตรีท่านหนึ่งนะครับ ที่มาใช้บริการที่บ่อนะครับ แล้วก็ อยากตกปลาหมอตะกรับนะครับ โดยเมื่อเช้านี้สุภาพสตรีท่านนั้นมากับครอบครัวนะครับ ก็ ทำเบ็ดมาครับ แต่ว่าตกวัดปลาไม่ค่อยได้นะครับ ตอนนี้เราก็ ให้คำแนะนำไปนะครับ ในการ ตั้งทุ่นให้ใหม่นะครับ ตั้งทุ่นให้เป็น balance ลอยนะครับ แล้วก็มีการ ตัดแต่งตะกั่ว เปลี่ยนสายหน้าแล้วก็ขนาดเบอร์เบ็ดลง นะครับ แล้วก็ หาระยะ ในการเข้ากินของปลานะครับ ว่าอยู่ในระยะไหนตอนนี้เราก็ตก กันโดยใช้ขนมปังขาวนวดนิ่มครับ แต่ สุภาพสตรีท่านนี้เขาอาจจะนวดไม่นิ่มเท่ากับที่ผมตกนะครับ แต่ก็ยังพอได้ตัวอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปชม กัน ได้แล้วนะครับขอดูปลาหน่อยครับ ดูสายปลาหน่อย ไหนละปลาไม่โชว์ปลาเลย ไหนดูปลาหน่อยอ๋อนี่ไง โอเคครับ ปลาหมอตะกรับนะครับโอเคครับได้แล้วครับ ปลดเลยครับ ตกสนุกขึ้นใช่ไหมครับ <laughs> ตกสนุกขึ้นแล้วนะครับตอนนี้ไม่เหงาละ
โอ้ยเย็ดลงไปแล้ว
เอาใหม่ครับเอาใหม่เยอะแยะ แล้วนะครับ ตามไปดูทุ่นกัน ไหนล่ะ อยู่นี่อยู่นี่เจอละ นี่โอ้โห หลุดนะครับหลุด ทำไมครับ กินดีกินดีอยู่ วัดแม่นๆหน่อยเดี๋ยวผมเอาคลิปนี้ไปลง YouTube โอ้ยกินดีมากโอ้โหเรียบร้อยครับ ฮะเดี๋ยวให้ชมอีกสัก 2-3 ตัวปลดเลยครับปลดเลย ให้ชมสัก 2-3 ตัวนะ ปรับแต่งก็คือ ใช้เบ็ดตัวเล็กลงนะครับแล้วก็ตกเป็นแบบ balance ลอยนะครับ เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวดูนะฮะ หมอตะกรับที่นี่กินดุดันมาก เอ้ยโอ้โหเป็นไงครับสองตัวติด ทีนี้แหละยืนหลังแข็งเลยก้มลงก้มลงกลับไปบ้านนี่ปวดหลัง ให้ชมอีกสัก ตัวหนึ่งอ่ะ ชมอีกสักตัวหนึ่งนะครับ นี่ ปั้นเม็ดตกเลยนะเนี่ย ปั้นเม็ดตกเลยนะครับ ปั้นเม็ดตกเลยนะครับ ถอนเนาะ ถอนเอาใหม่ฮะเอาใหม่ ถอน ก็ ใช้บริการ นะครับ ตัวหนึ่ง ใจร้อนน่ะ
ไม่ไหวแล้วเหรอ
ใจร้อนน่ะขออีกตัวเดียว ใจร้อนน่ะเมื่อกี้มันจะตอกลงอยู่แล้ว มันกำลังซอยอยู่เลย นะครับขออีกตัวเดียวนะครับยังไม่ได้นะ ตัวเดียวครับ นี่ กินทุกไม้นะครับกินทุกไม้ ช่วงนี้ฝนตกชุก ปลาหมอตะกรับ แพร่พันธุ์ได้ กำลังแพร่พันธุ์ เดี๋ยวเรามันตอกเอาโอเคตัวใหญ่ด้วยโอ้โหตัวนี้ครับตัวใหญ่ด้วยนี่ดู ขอโชว์ปลาหน่อยจ้า นี่ครับขอโชว์ปลาหน่อยครับ นี่ฮะ โอเคครับ นี่ครับ โอเคนะครับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ จากบ่อตกปลาb3b ครับ ขอบคุณที่ ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ